พระพุทธรูปที่มีร่างคนอยู่ในนั้น และร่างนั้นคือใครทำไมต้องใส่ไว้ในพระพุทธรูป ลองเคาะหน้าจอให้ผมสองทีแล้วกดติดตามเพื่อไปหาคำตอบกันครับ พระพุทธรูปนี้ตั้งอยู่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ และเมื่อปี สองพันสิบสี่ คุณอีลิก บรูซผู้เชี่ยวชาญประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนา ได้พบเข้ากับพระพุทธรูปองค์นี้ และสงสัยว่าอาจจะมีร่างกายของมนุษย์อยู่ในนั้น จึงได้ทำการตรวจสอบและทำการสแกนพระองค์นี้ และปรากฏว่าก็มีภาพสแกนเจอร่างมนุษย์อยู่ในนั้นจริงๆ และมีอายุกว่า หนึ่งพัน ปี แต่เมื่อทำการตรวจสอบให้ละเอียดแล้ว ก็พบว่าไม่มีอวัยวะอยู่ภายใน มีเพียงกระดูกและเนื้อหนังที่หุ้มกระดูกไว้ และพบกระดาษที่เขียนตัวอักษรภาษาจีนเอาไว้อีกด้วย โดยคุณอีริกบูธเชื่อว่าตามที่ตัวเองศึกษามานี่คือร่างของพระอาจารย์หลิวฉวน จากสำนักปฏิบัติธรรมจีน ซึ่งตรงตามตำนานที่เขาได้ศึกษาประวัติศาสตร์มา โดยการที่มีร่างกายในพระองค์นี้ คือการจงใจทำมัมมี่ ตามบันทึกพระอาจารย์หลิวฉวนจะอดอาหารเป็นเวลา หนึ่งพัน วัน เพื่อรีดไขมันออกจากร่างกายให้หมด และต้องดื่มชาพิษเพื่อขับน้ำออกจากร่างกาย และนั่งสมาธิเพื่อให้เสียชีวิตในท่านี้ และลูกศิษย์ก็ได้นำอวัยวะภายในออกทั้งหมดก่อนจะบรรจุไว้ในพระพุทธรูปองค์นี้ ถ้าทุกคนเจอพระพุทธรูปองค์นี้ ทุกคนจะศรัทธาหรือว่าจะขนลุกกันแน่